กล้าหรือเปล่า
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับรายการกล้าหรือเปล่าครับวันนี้ผมมาที่เดอะมอลล์บางกะปิวันนี้เราจะหาผู้กล้ารำมวยไทยตรงหน้าเดอะมอลล์เนี่ยครับดูดิว่ามีใครกล้าหรือเปล่า
คุณกล้าหรือเปล่า ถ้าเราท้าให้คุณรำมวยไทยโชว์ที่หน้าห้างเดอะมอลล์
เออเคยดูมวยไทยไหมครับ
เคยครับ
เดี๋ยวผมจ้างพี่ร้อยหนึ่งรำมวยไทยข้างหน้าเนี่ยกล้าเปล่าครับ
ไม่กล้า
ห้าร้อยอ่ะกล้าเปล่า พันหนึ่งพันหนึ่ง พันห้ากล้าเปล่า
ใจยังไม่ถึง
เออเห็นเขาต่อยมวยเขาไหว้ครูเคยไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไหว้ครูไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยครับ
เวลาเขาไหว้ครูก็จะมีไหว้ครูมีปี่พาทย์มีอะไรเนี่ย
มีครับ
เคยดูป่ะ
ไม่เคยครับ
เอางี้ วันนี้เดี๋ยวพี่ให้น้องเนี่ยรำมวยไทยข้างหน้าเนี่ยพี่จ้างพี่จ้างเลยร้อยหนึ่งกล้าป่ะ
ผมจ้างพี่
ไม่เอาพี่จ้างน้องดิ
ไม่เอา
เคยดูมวยไทยไหมครับ
เคยดูครับผม
เอ่อรำมวยไทยเคยเห็นไหมครับ
เคยครับเคยเคยเคย
เออ จ้างพี่สองร้อยรำมวยไทยโชว์ตรงนี้หน่อยอยากดูจริงๆห้าร้อยห้าร้อย
โอ้ย โอ้ยกล้าครับ ไม่ไหวแล้วครับ
สองพันเลยรำมวยไทยตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยสองพันเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นานไหมครับเนี่ย
สองพันแป๊บเดียวแป๊บเดียวสองพันนะโอเคสองพัน โอเคไหมครับสองพัน
นานไหมครับเนี่ย
สองพันแป๊บเดียวแป๊บเดียวสองพันนะโอเคสองพัน
เอาก็เอา
โอเคครับสองพันไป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 ผู้กล้าของเราพร้อมแล้วไปชมรำมวยไทยพร้อมๆกันเลยครับ ครับและนี่คือผู้กล้าของเราครับแหมรำมวยไทยหน้าห้างเดอะมอลล์แห่งนี้ครับรับเงินไป สองพัน บาทเอาละครับเรามีเราไปเจอคุณที่ไหนก็แล้วแต่เรามีเรื่องคุณเล่นแน่นอนว่าจะว่าคุณกล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่า